สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่สืบการเมืองกับกุลธิดา ช้วนกุลพบกันในวันนี้เนี่ยจะเห็นว่าสนามการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอดีตสสที่เป็นคนหน้าเดิม แล้วก็มีคนหน้าใหม่นะคะที่อาสาเข้ามารับใช้พี่น้องประชาชน รวมไปถึงแม้แต่กระทั่งคนรุ่นใหม่เองก็ตามนะคะวันนี้เราได้เห็นหลายๆคนที่อาสาเข้ามาในการที่จะรับใช้พี่น้องประชาชน วันนี้เรามีคนรุ่นใหม่จากอีกหนึ่งพรรคการเมืองนะคะจะมาพูดคุยกัน เป็นผู้สมัครเขต 3 เบอร์ 14 จากพรรคอนาคตโอกาสใหม่นะคะกับคุณปัณณรัตน์ พนิตสิรินันท์หรือว่าคุณไข่มุกนะคะสวัสดีค่ะคุณไข่มุกคะ
สวัสดีค่ะ
อันดับแรกต้องถามก่อนเลยว่าก่อนที่จะได้เข้ามาสู่เส้นทางการเมืองเนี่ยเราเคยมีบทบาททำอะไรมาก่อนเอ่ย
ก็เคยเป็นศิลปินค่ะใช่ค่ะอยู่ค่ายค่ายหนึ่งด้วยจริงๆตอนนี้ก็ยังอยู่อยู่แต่ว่าเราก็มีหลายบทบาทได้ค่ะใช่ค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจเข้ามาสู่สนามการเมืองทั้งที่การเป็นศิลปินเนี่ยก็อาจจะได้ทำตามความรักความฝันสิ่งที่เราชอบใช่ไหมคะ
ต้องย้อนกลับไปว่าตัวมุกเนี่ยก็อยู่ในเจนแบบว่าเด็กรุ่นใหม่ละกันค่ะประมาณปี3ปี4ตอนนั้นยังเรียนจุฬาอยู่เลยเป็นช่วงที่เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นละกันเป็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของมันค่ะ
คุณไข่มุกนี่เรียนมาทางด้านไหนอะไรยังไงนะคะ
มุกจบศิลปกรรมค่ะก็คือจบเป็นจริงเป็นจบดุริยางคศิลป์ตะวันตกค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อที่จุฬา
ใช่ค่ะ
การตัดสินใจแน่นอนล่ะวันนี้เราช่วงนั้นเราได้เห็นมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเราเลยอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองทีนี้พรรคการเมืองเนี่ย
ใช่ค่ะ
ในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเยอะมากๆพรรค โอกาสใหม่เองนี่ก็เบอร์ 44
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจมาเลือกพรรคโอกาสใหม่คะ
จริงๆแล้วขอบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างรวดเร็วค่ะเพราะว่าตอนแรกเรามีแบบมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากไปทำงานด้านนโยบายช่วยเบื้องหลังมากกว่าค่ะแต่อันนี้ก็คือรู้สึกว่าไม่อยากรอประกอบกับทางมีคุณหมอทศพรค่ะใช่เป็นคุณอาท่านก็เลยแบบว่าสนับสนุนแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่แล้วตัวมุกเนี่ยได้มีโอกาสศึกษานโยบายของโอกาสใหม่มีนโยบายหลายอันที่รู้สึกว่ามันเป็นแบบ
อ๋อ
ค่อนข้างดีต่อตัวประชาชนถ้าสามารถเราสามารถเข้าไปผลักดันให้มันเกิดขึ้นจริงได้ค่ะและที่สำคัญ ณตุ่มจตุพรหัวหน้าพรรคค่ะท่านเป็นแบบปลัดแล้วก็เคยคลุกคลีกับหน่วยงานราชการมาก่อนส่วนตัวมุกเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่มุกรู้สึกว่าอย่างงานราชการต่างๆเนี่ยมันช้า แล้วก็ไม่ได้รวดเร็วสะดวกทันใจประชาชนเข้าถึงได้ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าแล้วถ้าเรากลับกันล่ะถ้าเรามาทำงานกับคนที่มีความรู้ทางด้านราชการแล้วเราก็บอกไปว่าปัญหามันมีทางนี้เขาอาจจะเปิดรับคนรุ่นใหม่แล้วก็แก้ได้เพราะว่าอาณาตุ่มเนี่ยก็เป็นนักบริหารค่ะเรามีนโยบายที่ว่านักบริหารนำการเมืองคือเราทิ้งการเมืองไว้ข้างหลังเลยแล้วการบริหารเนี่ยมองประชาชนและประเทศเป็นหลักยึดโยงเป็นหลักค่ะถ้าเราเล่นการเมืองมันก็ไม่ใช่การทำงานการเมืองมันก็จะมีการวุ่นวายแล้วก็ เน่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะเละเทะอย่างในปัจจุบันค่ะไม่ได้มีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นต่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ทีนี้ที่คุณไข่มุกเนี่ยบอกว่าตอนแรกนึกว่าจะทำในส่วนของนโยบายเบื้องหลังอะไรแบบนี้ค่ะตอนนั้นเรามี passion หรือเรามีนโยบายอะไรอยู่ในใจไหมที่กะว่าจะเข้ามาผลักดันในพรรคนี้และสิ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนมาอยู่เป็นผู้ที่จะไปลงสมัครสสเนี่ยเราเล็งเห็นนโยบายไหนที่ทำให้เราโอเคเราตัดสินใจที่จะมาลงในส่วนของเขต3กทม
จริงๆต้องบอกว่าตัวมุกนี่ก็เป็นคนที่อยู่หลายเขตค่ะตอนเรียนจุฬาก็อยู่อีกที่นึงตอนเรียนจบอยู่อีกที่นึงปัจจุบันก็มาซื้อบ้านอยู่อีกที่นึงเหมือนกัน
อืม อืม
คือแต่ละที่เนี่ยมันก็จะมีปัญหาคล้ายๆกันหมดมีไหมคะเราจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแบบอ่ะ เราเคยสอบถามหนูเคยไปเดินสอบถามชาวบ้านพี่ๆในตลาดต่างๆไม่ใช่แค่เขตของหนูเขตเดียวนะคะหนูไปเขตอื่นด้วยเพราะหนูอยากรู้ว่าแต่ละเขตเนี่ยเขามีปัญหาใกล้เคียงกันหรือเปล่าอย่างเขตที่มีชุมชนเยอะเนี่ยทำไมยังมีปัญหาเรื่องน้ำท่วม
อืม อืม
หนึ่งมันอาจจะติดคลองสองติดแม่น้ำอย่างเขต3เนี่ยติดแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะแต่เมื่อมีน้ำท่วมขังเนี่ยเราก็น่าจะรู้สิว่าไอซอยเนี่ยซอยนนทรี14เนี่ยสมมตินะซอยนนทรี14มันท่วมตลอดท่วมบ่อยแล้วทำไมเรายังปล่อยให้มันเกิดการท่วมบ่อยแล้วทำไมเราไม่ไปดูว่ามันสามารถแก้ไขอะไรได้บ้าง
อืม
มีการลอกท่อไหมลอกแล้วพอไหมหรือว่ามีท่อไหมหรือท่อมันสร้างมา10ปีแล้วมันควรเล็กเกินไปไม่สามารถรองรับน้ำที่ท่วมมากขึ้นในปัจจุบันได้ไหมไปขยายมันดีไหมหลังจากนั้นพอเรารู้สึกสงสัยแล้วก็จดเอาไว้แล้วก็ไปดูว่าเขตแต่ละเขตเนี่ยได้รับงบประมาณมาเท่าไหร่ซึ่งงบประมาณในกทมทุกคนจะเริ่มรู้ดีแล้วก็สามารถเข้าถึงได้มากกว่าเมื่อก่อนว่างบประมาณในกทมเนี่ยมันมีนะคะทุกคนมันมีแต่มันอาจจะไม่ได้ถูกจัดสรรปันส่วนไปแก้ปัญหาตรงจุด
อืม อืม
เพราะว่ามุกเนี่ยเข้าไปเช็คสำนักงานเขตที่มุกสนใจมุกเข้าไปดูเลยว่าแบบแต่ละเดือนเนี่ยเขามีงบประมาณมาก้อนหนึ่งสมมติว่าเขตนี้ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันค่ะอ่ะเบิกมา50ล้านเบิกมา20ล้านเอาไปแก้อะไรบ้างแก้ปัญหาน้ำท่วม10ล้านแต่มันก็ยังท่วมอยู่
ค่ะ อืม อืม
คุณเอาไปทำอะไรไม่ได้ชี้แจงให้ประชาชนรู้อย่างแท้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มุกรู้สึกว่าทุกปัญหาเนี่ยมันสามารถแก้ได้ด้วยงบประมาณแล้วก็นโยบาย
อืม อืม
มันแก้ได้จริงๆค่ะอย่างปัญหาแบบยาเสพติดไฟฟ้าไม่พอคือมันเป็นปัญหายิบย่อยที่สะสมมานานจนมันกลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ประชาชนเนี่ยเขาต้องดำรงชีวิตอยู่แล้วเขารู้สึกว่าเขาขาดตรงเนี้ยแล้วมันทำให้การดำรงชีวิตของเขาเนี่ยมันไม่ปลอดภัยไม่มีไฟก็ไม่ปลอดภัยบางคนต้องหาเช้ากินค่ำทำงาน นอนตอนเช้าตอนกลางคืนกลับบ้านมืดค่ำดึกดื่นไม่มีไฟเกิดอุบัติเหตุได้เกิดปัญหาอาชญากรรมเกิดขึ้นเพราะแค่ไม่ติดไฟไฟไม่พอซึ่งปัญหาเนี้ยมันเป็นนโยบายที่แม้กระทั่งตัวผู้ว่าเองเนี่ยก็แก้มานานแล้วแต่ก็ยังไม่ได้สำเร็จ
อืม <chuckles>
100% เราก็อยากรู้ว่ามันไปติดที่ตรงไหนเวลาเราจะยื่นไปติดไฟเนี่ยต้องติดต่อใครบ้างการไฟฟ้านครหลวงสำนักงานเขตประสานสกหลายๆอย่างคือหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าคุณเป็นสสเขตเนี่ยคุณจะต้องผลักดันได้ไม่ว่าคนที่อยู่ในเขตเนี่ยจะเป็นคนของคุณหรือคนก่อนหน้านั้นอ่ะคุณเป็นสสเขตเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือดันเรื่องนี้ให้มันเข้าถึงสภาหรือเอางบประมาณออกมาใช้ให้สำเร็จอ่ะ
อืมเพิ่งรู้นะคะว่าในกรุงเทพนี่ยังมีปัญหาเรื่องไฟไม่พอกันอยู่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มีค่ะมีจริงๆ
อืม
แล้วมันก็เป็นปัญหาที่แบบมันดูเล็กๆแต่มันไม่เคยถูกแก้ไขให้ตรงจุดเลยถ้าเรายังปล่อยไปต่อให้เลือกตั้งสมัยหน้าปัญหานี้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอยู่ดีค่ะ
อืม ทำ คุณไข่มุกคิดว่าเพราะอะไรทำไมเรื่องแบบเล็กๆแค่นี้มันถึงยังไม่ได้รับการแก้ไขอะคะ
ก็อาจจะต้องให้พี่น้องประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็นกันค่ะเพราะว่าอย่างตัวมุกเนี่ยยังไม่ได้ลงไปทำงานที่เขตอย่างจริงจังอันนี้เรามองจากคนภายนอกแล้วก็รู้สึกว่าสงสัยก็เลยไปวิเคราะห์ปัญหาต่างๆเอาเอกสารต่างๆมาดูจนเกิดเป็นประเด็นที่อยากจะถกเถียงกันเพราะว่าคนที่จะต้องแก้ไขจริงๆอ่ะเป็นคนที่อยู่หน้างานมาตลอดค่ะหนูคิดว่าคนที่อยู่หน้างานควรจะมีการประสานงานกันให้มันเกิดผลนะคะ
อืม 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 ค่ะ อืมเอาล่ะเท่าที่ฟังเนี่ยปัญหาเรื่องของน้ำท่วมซ้ำซากอันนี้ก็เป็นปัญหาที่หลายๆพื้นที่ในกรุงเทพเนี่ยก็ยังคงเป็นอยู่เรื่องของไฟฟ้าไม่พออันนี้ก็ยังมีอยู่จากการที่คุณไข่มุกไปลงในพื้นที่แล้วเนี่ยมันมีปัญหาอื่นอีกไหมคะนอกเหนือจากเรื่องเหล่านี้อะค่ะ
ค่ะ ปัญหาที่สำคัญเลยก็คือเรื่องปากท้องเศรษฐกิจไม่ดีปัญหาเรื่องในชุมชนเนี่ยก็จะมีเรื่องของยาเสพติด
อืม อือฮึ อือฮึ
เรื่องการเสพยาเสพติดมันก็จะเป็นปัญหาที่แต่ละเขาเรียกว่าอะไรนะคะคล้ายๆกันหมดแต่ปัญหาเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจไม่ดีอันนี้คือไม่ได้กระทบแค่เขตเดียวหนูว่ามันกระทบทั้ง 3เขตแล้วอาจจะไม่ได้เป็นแค่กรุงเทพอย่างเดียว
อืม อืม น่าจะทั้งประเทศ
ทั้งประเทศค่ะมันเรียกได้ว่า มันถ้ามันจะแก้มันต้องแก้ที่เชิงระบบ
อือฮึ
มากกว่าเพราะว่ามันมีมานานไงคะ
อืม
8 ปีที่แล้วเศรษฐกิจไม่ดียังไงวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่าหนูคิดว่าเป็นอย่างนั้นอยู่และอาจจะแย่ลงด้วยซ้ำอันนี้ก็ต้องมาดูแล้วว่ามันเกิดจากอะไรมันทำไม
อืม อืม
อย่างสำหรับโอกาสใหม่แล้วก็มีนโยบายเพราะเราเห็นว่าการที่คนเนี่ยออกไปทำมาหากินไม่ได้ไม่มีทุนจะไปทำอาจจะเป็นเพราะเขาเป็นหนี้ค่ะ
อือฮึ
เป็นหนี้ครัวเรือนหนี้สินที่จะส่งบุตรส่งหลานไปเรียนหรือเมื่อมีหนี้
อือฮึ
ย่อมไม่เกิดรายได้เราก็เลยมีนโยบายแช่หนี้ไปเลย3ปี
ค่ะ อืม
ก็คือใครที่มีหนี้เราแช่หนี้ให้3ปีแล้วก็เอาหนี้มาดูซิว่าหนี้อันนี้มันเป็นยังไงบ้างและเราสามารถเข้าไปช่วยลดหนี้ของพี่น้องประชาชนตรงไหนได้บ้างอย่างเช่นเรามีนโยบายให้ใช้ไฟฟ้าฟรี500บาททุกครัวเรือน
ใช้ไฟฟ้าฟรี
ใช้ไฟฟรีค่ะ
500 บาท
คนที่มีรายได้น้อยนะคะใช่ 500 บาท
อืม
อะไรแบบนี้ค่ะอย่างเรื่องการศึกษาเรามีรัฐสวัสดิการมีนโยบายมีงบประมาณตรงนี้ที่จะใครที่แบบว่าเริ่มต้นเรียนจนถึงเรียนจบปริญญาตรีเราให้เรียนฟรีไปเลยค่ะเรียนฟรีไปเลยแล้วก็จบมามีงานดีๆทำ
อืม
สำคัญคือจบมาแล้วต้องมีงานทำไม่ใช่จบมาแล้วแบบหางานยากเศรษฐกิจแย่คนไม่อยากจะรับคนเพิ่มคนในไม่อยากออกคนนอกอยากจะเข้า
อือฮึ อืม อืม
ความต้องการมันไม่เท่ากันค่ะมันก็เลยเกิดปัญหาคนตกงานเยอะเพราะฉะนั้นเมื่อเรียนจบแล้วเราควรจะมีงานรองรับให้กับ
อือฮึ
นักศึกษาหรือว่าเยาวชนที่เพิ่งจบมาอันนี้หนูคิดว่ารัฐบาลอ่ะก็มีงบประมาณตรงนี้ค่ะงบประมาณมันเยอะมากเลยนะคะหนูเห็นว่างบประมาณแต่ละอย่างอ่ะเยอะมากแต่อาจจะไม่ได้ถูกจัดสรรมาใช้ให้เกิดประโยชน์ตรงจุดกับพี่น้องประชาชนนะคะ
อืม พูดถึงนโยบายเรียนฟรีเอาจริงๆที่ผ่านมาเราก็มีแต่เหมือนมันไม่ฟรีจริง
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ส่วนของโอกาสใหม่นี่คือฟรีที่ว่าฟรีแบบไหนฟรีถึงระดับไหนยังไงคะ
ที่มุกอยากมาทำกับโอกาสใหม่เพราะมุกเห็นว่าการศึกษาเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของทุกคนและเป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าได้เป็นรัฐบาลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมีโอกาสที่จะทำเนี่ยมันจะต้องมีโรงเรียนที่เรียนฟรีจริงเกิดขึ้นจริงๆในกทมไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงไม่มีค่าบำรุงโรงเรียนค่าชีตค่าหนังสือค่าเครื่องเขียนการศึกษาต่างๆอ่ะ
อือฮึ อืม แป๊ะเจี๊ยะ
เราต้องจ่ายเขาเรียกว่ามีรัฐสวัสดิการที่จะรองรับสิ่งเหล่านี้อะค่ะ
<chuckles>
พ่อแม่อะค่ะไม่จำเป็นต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อให้ลูกๆได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพแต่รัฐบาลเราต้องมีสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาให้เขาแบบได้มีเงินไปส่งบุตรส่งหลานเขาเรียนอย่างมีความสุขค่ะ
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าไปกู้มาแล้วเครียดแล้วก็ไม่รู้จะทำมาหากินอะไรเพื่อให้ลูกได้มีการเรียนที่มีคุณภาพหรือว่าตรงนี้รัฐบาลควรเข้ามา support ค่ะกระทรวงศึกษาธิการจะมองข้ามประเด็นนี้ไม่ได้ถ้าคุณมองข้ามไปแสดงว่าคุณปิดกั้นโอกาสของเด็กคนหนึ่งที่อนาคตอาจจะเติบโตมาแล้วเป็นมีส่วนผลักดันในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย
อือฮึ
ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ
อืมแล้วที่บอกว่าเอาล่ะเรียนฟรีจบมาต้องมีงานทำ ลงรายละเอียดในส่วนของที่จบมาต้องมีงานทำให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะปัจจุบันหนูเห็นว่าทางกทมก็มีเหมือนกันมีทั้งศูนย์ฝึกอาชีพอะไรต่างๆให้เขาได้ทดลองทำแต่จริงๆหนูเคยได้คุยกับน้าตุ๋มสั้นๆค่ะน้าตุ๋มบอกว่าสมัยคนที่เรียนจบทางราชการมาราชการเขาก็จะมีที่ให้ฝึกงาน
อือฮึ
ตามสถานที่ต่างๆมันจะมีทุนก็ประมาณตรงนั้นนะคะมาลองรับว่าลองทดลองฝึกดูซิถ้าทำได้ดีก็จะได้ทำงานทดลองทำงานจริงในแต่ละสถานที่ในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดว่ารัฐบาลควรจะ
อือฮึ อืม
support ตรงนี้เอาทุนตรงเนี้ยทุนอาชีพก็ได้ค่ะเป็นกองทุนอาชีพก็ได้สำหรับเด็กเด็กจบใหม่ที่มีความสามารถอะไรเงี้ยค่ะให้มาลองฝึกในกระทรวงต่างๆในหน่วยงานต่างๆอะไรเงี้ยค่ะหนูว่ามันเป็นโอกาสที่เขาจะได้แสดงความสามารถในวิชาเรียนในห้องออกมาสู่วิชาชีพที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้ค่ะ
อืมนอกจาก ไฟฟรี500
ค่ะ
สำหรับกลุ่มเปราะบางผู้มีรายได้น้อยนะคะ
ค่ะ
เรียนฟรี จบมามีงานทำ
ค่ะ
มีนโยบายไหนอีกที่น่าจะสามารถมาประยุกต์ใช้กับคนกทมได้อะค่ะ
ก็อย่างที่อย่างอาหมอนะคะก็เรื่องสาธารณสุขจริงๆท่านเคยพูดไปแล้วค่ะแต่ว่าเรื่องเนี้ยค่ะหนูก็ค่อนข้างเห็นด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยพูดถึงเรากระทบอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมปลัดตุ่มเขาเป็นปลัดสิ่งแวดล้อมมาก่อนใช่ไหมคะ
อือฮึ
ออกไปข้างนอกเจอฝุ่น PM 2.5 เราสุขภาพร่างกายไม่ดีต้องเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมด้วยกระทบหนึ่งแล้วแล้วทีนี้คนเฒ่าคนอายุมากๆเงี้ยค่ะบางทีก็อาจจะไม่ได้มี budget ในการที่จะเข้าไปรักษา ล่าสุดเห็นมีพี่น้องประชาชนบอกว่าจะมีการแบบเปลี่ยนบัตรทองใช้บ้างได้ใช้ไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยหนูคิดว่าตรงเนี้ยเราควรจะมีงบประมาณสำหรับสุขภาพของพี่น้องประชาชนอย่างจริงจังค่ะ อย่างไปโรงพยาบาลรัฐก็อยากให้แบบสามารถเข้ารักษาได้มีขั้นตอนต่างๆเพราะบางทีอ่ะหนูเห็นว่ามีคุณป้าคนหนึ่งเขาเคยมาให้หนูช่วยสมัครบัตรทองให้เขาบอกว่าต้องไปที่คลินิกนี้ตึ้งแล้วก็จะมีเคลื่อนย้ายไปที่โรงพยาบาลอีกทีนึงหนูรู้สึกว่ามันมีขั้นตอนที่แบบพี่น้องประชาชนบางคนเขาอาจจะเข้าไม่ถึงแล้วเอาไปรักษาเสร็จรอคิวสมมติต้องผ่าตัดด่วนเป็นโรคที่ต้องผ่าตัดด่วนเลยต้องรอคิว2
อืม
วันเงี้ยค่ะ ก็คือยังไม่ได้ทำเลยแทนที่พี่น้องประชาชนจะได้มีโอกาสเข้าไปรักษาเลย
ใช่มันควรจะต้องทันทีนะคะคนเรามันป่วยอะแต่นี่ต้องรอถึง2วันเลยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอันนี้ไม่ได้พูดเองเออเองนะคะสามารถไปดูรีวิวโรงพยาบาลใน
โอ้โฮ
Google ก็ได้ค่ะมีคนเขารีวิวค่อนข้างเยอะเลย1,000รีวิวเนี่ย
อืม
จะชมเนี่ยต้องเลื่อนหานะคะ
<chuckles>
อันนี้ไปดูเองได้เลยค่ะเพราะอันนี้ก็คือ research มาอยากรู้ว่าเขาประสบปัญหาจริงไหมหรือเขามาต่อว่าเฉยๆอะไรเงี้ยซึ่งพอไปดูแล้วมันก็แออัดจริงๆ ใช่ค่ะ
อืม
คือหนูคิดว่าการแพทย์ของประเทศไทยอ่ะดีมากและมีคุณหมอที่เก่งๆหลายท่านมากแต่หนูไม่รู้ว่างบประมาณที่สามารถมา support ทางบุคลากรทางการแพทย์ของเราอ่ะมันสามารถผลักดันได้มากกว่านี้ไหมเพราะว่าผู้ป่วยมากคุณหมอมีน้อยเขาก็จะต้องทำงานหนักมากขึ้นบางคนอาจจะไม่อยากทำงานโรงพยาบาลรัฐก็ได้ย้ายไปทำเอกชนก็มี ใช่ค่ะเคยเห็นคุณหมอใหม่ๆไหมคะที่แบบบางคนเขารู้สึกว่าแบบไม่อยากไปใช้ทุนอยากไปทำเอกชนเลยอาจจะเป็นเพราะว่าค่าแรงของเขาไม่ได้มากเท่ากับแรงที่เขาเสียไปในการรักษาเพราะว่าคนป่วยคนเจ็บเนี่ยเยอะมากๆหนูคิดว่าสาธารณสุขควรเข้ามาดูแลตรงนี้อย่างจริงจังอะค่ะ
อืม อืมอือฮึ อืมนอกจากเรื่องงานสาธารณสุขแล้วประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรสิ่งแวดล้อมต่างๆเช่นปัญหาขยะอะไรแบบเนี้ยในกรุงเทพเนี่ยจากที่เราไปลงพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างเยอะค่ะในเขตในชุมชนอะไรแบบเนี้ยค่ะจริงๆแล้วอันนี้หนูไม่แน่ใจมากว่าเคยไปเดินเจอชุมชนหนึ่งเขาบอกว่าเมื่อก่อนค่ะจะมีรถขยะหรือคนจากทางกทมมาช่วยเก็บขยะทุกแบบวันเว้นวันแต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยไม่ค่อยมีมาเดือนละครั้งสองครั้ง
อืม อ้าว โอ้
ใช่ค่ะ
จริงๆมันต้องทุกวันด้วยนะ
ใช่ๆหนูรู้สึกว่าจริงๆแล้วอันนี้เป็นนโยบายที่แบบมันควรจะมีทุกวันเหมือนกับ ขยะควรเก็บอะค่ะ
อืม
ถ้าขยะไม่เก็บปุ๊บ ฝนตกมันลอยไปโดนท่อระบายน้ำมีสิ่งปฏิกูลท่อตันเสร็จก็ต้องไปลอกท่อลอกท่อเนี่ยล่าสุดก็มีนโยบายของผู้ว่าชัชชาติใช่ไหมคะที่มีคนจากกรมราชทัณฑ์มาช่วยลอกท่อ
ใช่ อืม อือฮึ
แล้วมันพอไหมหมายถึงว่าจำนวน ชุมชนหรือท่อในประเทศไทยมันพอไหมหนูคิดว่า
อืม
มันจะต้องจัดการที่ระบบการระบายน้ำค่ะมันมีหลายส่วนไม่ว่าจะเป็น ลอกท่อตันคุณลอกท่อและไอ้ตรงที่น้ำท่วมขังบ่อยๆมันมีท่อไหมไม่มีต้องสร้างเพิ่มหรือเปล่าท่อเล็กๆที่มีอยู่เนี่ยขยายมันไหมหรือไม่ต้องสร้างใหม่ถ้าอยากประหยัดก็ขยายมันดีไหมอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะคือ ที่ดินแผ่นดินเนี่ยมันต่ำลงต่ำลง
อืมทรุดลงไปเรื่อยๆอืม
ทรุดลงต่ำลงทรุดลงจากการแบบสร้างถนนบ่อยสร้างถนนบ่อยปุ๊บมันเลยเป็นแอ่งกระทะเวลาฝนตกลงมาน้ำมันเลยท่วมขังค่ะ
อืม
น้ำท่วมขังแล้วเมื่อก่อนจะมีเครื่องสูบน้ำไม่แน่ใจว่าบางชุมชนมีพอหรือเปล่าเพราะเคยไปคุยเขาบอกว่าเครื่องสูบน้ำมีแต่เสียใช้ไม่ได้ ปกติเวลาน้ำท่วมก็ต้องมีรถสูบน้ำจากส่วนกลางทางกทมเนี่ยขับเข้ามา แล้วรถติดไหมขับเข้ามาแล้วสามารถแก้ไขปัญหาได้ทันการหรือเปล่าแต่ละเขตมีเครื่องสูบน้ำประจำเขตไหมที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ถ้าไม่สะดวกติดตั้งเพราะใหญ่คุณเคลื่อนย้ายไหมไม่มีที่เก็บคุณเก็บที่ไหน สำนักงานสสคุณเก็บได้ไหมสสคนปัจจุบันแบบเอาไปเก็บได้ไหมโทษนะคะอันนี้เป็นแนวคิดว่าแบบมันไม่มีที่เก็บมันใหญ่มันเคลื่อนย้ายยากแต่แต่ละเขตมันควรจะมีค่ะเพราะ
<chuckles>
น้ำท่วมขังไม่ได้เลือกท่วมว่าจะท่วมขังบ้านใครชุมชนไหนมันท่วมกันหมด
อืมค่ะ
ไม่ได้เลือกว่าเขตนี้ไม่ท่วมเขตนั้นไม่ท่วมทุกเขตท่วมกันหมดเพราะฉะนั้นเราคิดว่าอะไรที่มันมาจากส่วนกลางมันช้าค่ะ
อือฮึ
เหมือนกับปัจจุบันเนี้ยอย่างโอกาสใหม่เราก็มีนโยบายของการที่จะกระจายงบประมาณอะไปลงอย่างพื้นที่ต่างๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะการที่เราไปรอจากตรงกลางอย่างเดียวเวลาเกิดเรื่องอะไรต้องเข้าไปอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ทันการกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นบางปัญหาต้องแก้ไขเลย ค่ะยิ่งเป็นยุคใหม่เนี้ยเรารู้สึกว่าประชาชนอะบางคนรอไม่ได้ในเรื่องแบบบางทีมันไม่ใช่ว่ารอไม่ได้มันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องรอด้วยเพราะว่าบางทีเขาอาจจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลให้กับส่วนกลางเขาก็ควรจะได้รับสิ่งนั้นตอบแทนกลับมา
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ทีนี้ท้ายที่สุดค่ะอยากให้คุณไข่มุกเนี่ย ขอโอกาสจากประชาชนที่รับชมหน่อยเอาล่ะ1พรรคก็ถือว่าเป็นพรรคหน้าใหม่แม้ว่าบุคลากรในพรรคเนี่ยหลายๆคนก็ไม่ใช่คนหน้าใหม่นะคะ2ตัวเราอาจจะเป็นคนหน้าใหม่ เราอยากจะขอโอกาสในพื้นที่ตรงนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วอยากจะพูดว่า8 กุมภาพันธ์ทำไมมันถึงสำคัญคะ เพราะว่า8 กุมภาพันธ์เป็นวันที่คนทุกคนจะมีอำนาจที่มาจากประชาธิปไตยของตัวเองได้ไปเลือกเพื่อเปลี่ยนแปลงได้โอกาสไปเลือกเพื่อเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งถ้าคุณไม่ชอบคอร์รัปชันนะคะถ้าคุณเกลียดการคอร์รัปชันคุณอย่าให้อำนาจใดมาตีตาอำนาจแห่งประชาธิปไตยของคุณเป็นเงินบาทเด็ดขาดค่ะ
อืมก็คือใครมาซื้อเสียงเนี่ย รับได้ไหมคะ
หนูไม่ได้พูดนะคะ ก็ถ้าคุณเกลียดการคอร์รัปชันนะคะ จงรักษาอำนาจประชาธิปไตยของคุณไว้ อย่าให้ใครมาตีตาเป็นเงินบาทเท่าไหร่ก็แล้วแต่ค่ะ เพราะอันนี้คือประตูแห่งการเปลี่ยนแปลง
อืม
คุณเลือกวันนี้มันไม่ใช่เลือกเพื่อตัวคุณอย่างเดียว คุณเลือกเพื่อลูกหลานในอนาคตของคุณที่กำลังจะเติบโตมาหรือยังไม่ได้เกิด ลูกสาวของคุณมีเด็กในท้องตั้งครรภ์อยู่ คุณก็เลือกอนาคตของเขาวันนั้นนะคะ
อืม
สำหรับหมูแล้ว8 กุมภาสำคัญมากๆค่ะ
อืม
ใช่
คุณไข่มุกมองยังไงที่บางคนมองว่าไอ้เงินที่พยายามจะเอามาซื้อเสียงกับพี่น้องประชาชนเนี่ยระวังให้ดีๆเถอะ บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นเงินทุนเทาและในท้ายที่สุดเขาก็อาจจะมาตักตวงมากอบโกยเอาจากประเทศชาติและประชาชน
สำหรับมุกนะคะ ก่อนที่มุกจะเข้ามาทำงานการเมืองอ่ะมุกคิดแบบนี้เลยนะ มุกมองแบบนี้ว่า พี่น้องประชาชนคนต่างจังหวัดเขาอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนคนกรุงเทพเงิน 1,000 บาทสำหรับเขามันอาจจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ตลอดเวลา
อืม
เพราะว่าประเทศเราที่ผ่านมาไม่เคยสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนคนรากหญ้าต่างจังหวัดคุณย่าคุณยายต่างๆเขารู้สภาพความเป็นจริงเลยว่าแบบเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้เศรษฐกิจมันแย่มันแก้ไม่ได้มันจะต้องอยู่กันแบบนี้ทำแบบนี้ตลอดกาลใช่ค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเงินจำนวนนี้อาจจะมีคุณค่าสำหรับเขาที่เขาจะได้ไปดำรงชีวิตอยู่แต่คิดกลับกันค่ะเงินจำนวนพวกนี้ อันนี้สำหรับหนูนะหนูคิดว่า มันก็คือภาษีที่เขาเสียไปแหละภาษีอยู่ทุกที่ในชีวิตประจำวันของเราออกไปซื้อไข่5 บาทนี่ก็ภาษีแล้วค่ะ
อืม
ใช่คือมันก็คือการเอาเงินภาษีมาคืนอัดยายกินขนมยายหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจมันก็จะเป็นประมาณนั้นซึ่งหนูคิดว่า
<chuckles>
อยากให้ทุกคนคิดว่าเลือกวันนี้ก็เลือกเพื่ออนาคตของลูกหลานเลือกเพื่อเด็กๆในชุมชนเลือกเพื่อชุมชนของตัวเองหมู่บ้านของตัวเองประเทศของตัวเองค่ะ
อืมและนี่ก็คือคุณปัณณรัตน์ พนิตสิรินันท์นะคะผู้สมัครเขต3เบอร์14จากพรรคโอกาสใหม่นะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆนะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ